สวัสดีครับ ขอชี้แจงนะครับ ก็ตามที่บอยได้ตกลงนะครับ ว่าถ้าปิดพระสามองค์เป็นเจ้าแรกนะครับเดี๋ยว นี่นะฮะซีลอย่างดีเลยนะครับสองชั้นนะครับ แล้วบอยก็จะแถมตะกรุดให้สองดอกนะครับ มีพี่สาวท่านหนึ่งปิดไปแล้วนะครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับ ถ้าปิดพระต่อต่อไปนี้นะครับ ก็ตะกรุดนี้คือบอยก็จะให้พี่คนแรกไปแล้วนะครับ ผมก็จะไม่มีแล้วนะครับ นะครับ ผมขอชี้แจงตรงนี้นะครับ ก็คือมีพี่สาวปิดไปแล้วนะครับ มีสามองค์ นะครับ แล้วก็บอกก็จะแถมตะกรุดให้นะครับสองดอกนะครับ ก็ส่วนราคายังเป็นราคาเดิมนะครับสามองค์สองสองศูนย์นะครับพี่ๆครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่สาวที่ปิดเข้ามาครับ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ก็ตะกรุดนะครับ ก็ได้แถมให้พี่สาวที่ปิดไปคนแรกเนาะตามที่บอยได้ตกลงไว้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วอ่ะ อี พี นี้นะครับสำหรับใครที่ มองหาพระเครื่องหลักร้อยกลางๆ แล้วก็เป็นพระแท้นะครับ ตามแบบฉบับสากลนะครับ ผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับผม อ่า นี่คือสมเด็จสาริกานะครับ สาริกาคู่ของหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ เป็นพระผงนะครับ อ่า หลวงปู่สุดปลุกเสกเองนะครับ ออกที่วัดกาหลงนะครับพี่ๆนี่นะฮะ อ่า ราคาอยู่ที่หลักร้อยกลางๆเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ปีสองหกนะครับ พี่ปันลุกแป๊บนึงลูก พี่ปันอย่ามานั่งตรงนี้ลูกไฟมันดับไปออกไปจากตรงนี้นะ พระมันหลวงไปออกไปจากตรงนี้เลย นะครับ แป๊บนึง อ่ะมาต่อนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออภัยนะครับนี่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ออกโดยวัดกาหลงนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ อ่า อันนี้คือสมเด็จสาริกาคู่นะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับครอบคลุมนะครับ หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ ขอแค่เราศรัทธานะครับ เดี๋ยวพี่ๆก็ นะครับ ผมก็จะได้รับสิ่งที่เรานะครับ อยากได้นะครับ ขอแค่เราศรัทธา นะครับ พี่ๆ ราคานะครับอยู่ที่หลักร้อยกลางๆนะครับ ผมอ่าถ้าใครปิดองค์นี้นะเดี๋ยวผมแถมองค์นี้ให้นะครับ อ่ะ ผมขอหกร้อยถ้วนนะครับ ผมแถมหลวงพ่อเปิ่นให้นะครับ ผมพระผงขี่เสือนะครับ นี่ นะครับผม สำหรับพี่ๆที่ดู อี พี นี้นะครับ ที่ดู อี พี นี้นะครับนี่ครับหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะครับ พระผงนะครับ อ่า วัดบางพระนครปฐมนะครับ นี่นะครับ พระแท้นะครับ เป็นพระผงนะครับ นี่นะครับ อ่า ส่วนองค์นี้นะครับ เป็นหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ พิมพ์สมเด็จสาริกาคู่นะครับ นี่นะครับ นะครับ ดูขอปิ้นนิดนึงครับพี่ อ่าวัดกาหลงปีสองหกนะครับนี่ นะครับการค้าการขายพุทธคุณครอบคลุมอยู่แล้วครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับพี่ๆนี่ครับปีสองหกนะครับปีลึกนะครับ นะครับ สนใจทัก Facebook บอยบางบัวทองได้เลยครับหรือจะแอด ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ นี่ครับสาริกาคู่นะครับนี่ สวยงามมากนะครับนี่นะครับนี่ได้ยกคู่นะครับน้อง เอาหกร้อยนะครับนี่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยถ้วนส่งฟรีนะครับนี่นะครับ อ่า ส่วนองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับเป็น พระพิมพ์สามพี่น้องนะครับ มี หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับนี่ เป็นกระไหลทองนะครับเหรียญกระไหลทองนะครับเหรียญนี้ปีลึกนะครับปีลึกมากๆปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับปีที่สร้างนะครับพี่ๆ อ่าอันนี้เป็นพิมพ์ หยดน้ำพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับผมปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับกระไหลทองสวยๆเลยนะครับนี่ เช่านะครับ หนึ่งเหรียญ ได้หลวงพ่อสามหลวงพ่อเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆสวยงามมากนะครับนี่ อ่ะองค์ที่สองครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ เหมือนกันครับกระไหลทองเหมือนกันนะครับนี่หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับกระไหลทอง สวยๆเลยนะครับนี่ อ่านะครับสนใจทักได้ครับบอยบางบัวทองนะครับ นี่ครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับสวยๆเลยนะครับ เหรียญกระไหลทองบางทีเราลงกล้อง เงานะครับเหรียญสวยนะเหรียญเงามากนะครับ ไม่ค่อยเห็น อ่านี่นะครับ ตรงนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับเดี๋ยวน้องให้หลวงพ่อเปิ่นนะครับ คู่ไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าพี่ๆที่เห็น อี พี นี้นะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาท ผมส่งฟรีครับ โอเคครับ อี พี นี้ผมมานำเสนอสองรุ่นนะครับ ที่ราคาจับต้องได้นะครับผมราคาอยู่ที่หลักร้อยกลางๆเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แพงแล้วก็เป็นพระที่เล่นหาสากลด้วยนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับสั้นๆนะครับมา รีวิวประมาณนี้นะครับถ้าพี่ๆยังมองหาเหรียญที่ราคาจับต้องได้ที่ไม่ได้สูงนะครับผม อ่าก็ สนใจก็ทักมาหาน้องได้นะนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผม อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีครับ